วันนี้ผมมีรถครอบครัวใหญ่ รถสำหรับนักเดินทาง รถดีเซลคอมมอนเรล สิบเอ็ด ที่นั่งครับ ถ้าเป็นท่านสนใจคันไหน เลือกคันไหนหรูหราทางด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าที่เป็น มิกกี้เมาส์นะครับ เวลานั่งเวลา เดินทางเลื่อนนอนก็แล้วแต่นะครับ มีที่รองหัวไว้ไม่ให้เรา ไหลไปไหลมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอง ทัศนวิสัยในการนั่งในการขับขี่ การออกแบบเบาะนะครับ จะเห็นได้ว่าเบาะที่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ แต่ทรงดูเหมือนอนาล็อกนะ แต่จริงๆเป็นมันเป็นดิจิตอลเห็นไหมครับ อ่ะไอ้นี่เราเปิดประตูไว้มันก็เลยเห็นอยู่รถข้างๆ ส่วนเลี้ยวซ้ายปุ๊บอ่ะมันจะอยู่ฝั่งโน้นละเห็นไหมฮะ นี่คือ blind spot นะครับ กระจก อ่าเวลาเลี้ยวๆนะฮะ หน้าปัดเนี้ยจะเห็นกระจกมองข้างให้เลยว่าด้านข้างรถเราคืออะไร สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์ครับทุกท่านครับ และก็วัน นี้เป็นวันสำคัญ เพราะเป็นวันสิ้นเดือนครับ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ผมมีรถครอบครัวใหญ่ รถสำหรับนักเดินทาง รถดีเซลคอมมอนเรล สิบเอ็ด ที่นั่งครับ ถ้าเป็นท่านสนใจคันไหน เลือกคันไหน ระหว่างนะครับ ฝ่ายขวามือนะ สีดำเหมือนกันนะฮะ ค่าย Toyota Majesty สองจุดแปด ดีเซลคอมมอนเรล ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ จากค่าย HYUNDAI Staria เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี บอกเลยว่า สอง รุ่น สอง คันนี้มีดีนะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน ท่านชอบแบรนด์ไหน เดี๋ยวผมจะเอาสเปคมาให้ดูว่า สอง รุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรครับ เบื้องต้นดูขวามือก่อน ถ้าเป็นแบรนด์นี้ ชื่อฉันก็การันตีได้ว่าเป็นรถเจ้าตลาดแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่สุดอย่าง Toyota Commuter นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุด ขายดีมาก ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ รถมือสองราคาแพงเท่ารถใหม่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ Majesty รุ่นนี้ก็ไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ รถมือสองกับรถใหม่ราคาดีราคาไม่มีตกนะครับ เพราะฉะนั้นความหรูหราความ วี ไอ พี ต้องบอกเลยว่า Toyota Majesty Majesty รุ่นนี้นะครับ ให้มาเต็มเลยนะ น้องๆอันผ่านเวลไฟความหรูหรา แต่ความใหญ่ความสะดวกสบายที่ บรรทุกนะครับผู้โดยสารได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเองนะ ถ้าเป็นอันผ่านเวลไฟได้แค่ หก หรือ เจ็ด นะครับ เพราะนี่เป็นขวัญใจของนักเดินทางอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะพาดูเครื่องยนต์ดูข้างหน้าก่อนก็ได้ว่ากระจังหน้าเองนะครับ ความหรูหราความใหญ่บึกบึน กระจังหน้านะครับ สี่ชั้นนะครับ โครเมียมด้านหน้าด้านล่าง เพิ่มความหรูหรานะครับ เพิ่มความเข้มแข็งบึกบึน มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ผมนำเสนอวันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดนะครับ เพราะว่านักเดินทางนะฮะสิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือเรื่องความอึดความทนและความประหยัด เครื่องยนต์บล็อกนี้ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หรือ สองพันแปดร้อย นั่นเอง หนึ่ง ร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ เครื่องรหัส หนึ่ง จี ดี สองพันแปดร้อย ซีซี บล็อกเดียวกับที่อยู่ใน Fortuner บล็อกเดียวกับ Toyota Revo นะครับ เพราะฉะนั้นเองเรื่องความทนทานเรื่องสมรรถนะเรื่องอะไหล่นี่หายห่วงเลยนะครับสองคันนี้สวยมากนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับ และที่สำคัญคือรถมือเดียวทั้งสองคันนะครับคันนี้จดทะเบียน สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับปี สองพันยี่สิบ นะรถ สี่ ปีเองนะครับสเปคคันนี้นะบอกเลยว่ารถใหม่เอง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้า เป็นมือสองนี่ขายอยู่ล้านหกเก้าเก้าวันนี้ราคาพิเศษนะคุณผู้ชมครับลดพิเศษไป สองแสนนะท่านใดดูคลิปนี้อยู่นะครับนะ สนใจรุ่นนี้นะหาอยู่บอกเลยว่าคันนี้ราคาดีมากๆ หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า ล้านห้ามีทอนรถใหม่ล้านเก้าอีกนะมือสองนี่ราคาดีมากนะครับล้านหกเก้าแต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษแค่ล้านสี่เก้าเองนะครับรถสวยเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูสเปคต่อนะครับคันนี้นะครับ top speed หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ สิบห้าจุดเจ็ด วินาทีนะครับแรงบิดที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรอัตราสิ้นเปลือง สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ top speed บอกไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ไม่เบาเลยสำหรับรถตู้คันใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่ผมชอบสำหรับรถ Toyota Majesty ก็คือความหรูหรามันจะเป็น เบาะไฟฟ้านะครับคนขับพวงมาลัย multifunction นะครับจอระบบเกียร์ทุกอย่างนะครับให้มาครบให้มาเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองท่านใดที่ซื้อรถ Majesty ไปต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่สุดคุ้มค่ามากนะครับออปชั่นต่างๆให้มาครบให้มาเต็มไม่ได้แตกต่างจาก Toyota Alphard Vellfire เลยและสิ่งที่เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนะที่ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบสำหรับ Majesty คือความหรูหราทางด้านหลังไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าที่เป็น มิกกี้เมาส์นะครับเวลานั่งเวลา เดินทางเลื่อนนอนก็แล้วแต่นะครับมีที่รองหัวไว้ไม่ให้เรา ไหลไปไหลมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเอง ทัศนวิสัยในการนั่งในการขับขี่การออกแบบเบาะนะครับจะเห็นได้ว่าเบาะนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เป็นเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับเอนได้นะครับที่วางขานะฮะเห็นไหมฮะที่รองขาเวลาเดินทางไกลเราก็จะสามารถเอาที่รองขาขึ้นมานะครับ ปรับเบาะเอนลงไปก็ทำให้ลดความเมื่อยล้าในการเดินทางนี่คือข้อดีที่ Majesty เขามีให้ นะครับซึ่ง Majesty มีทั้งหมดอยู่สามรุ่นนะครับรุ่น Standard รถใหม่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน นะครับแล้วก็รุ่นพรีเมียมคือรุ่นนี้รถใหม่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้า ตีกลมว่าล้านเก้าแสนเลยกันและรุ่นท็อปสุดคือ Grand นะฮะ Grand ก็คือตัวท็อปสุดเลยสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้า หรือสองล้านสองนั่นเองนะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าแรงบิด สูงสุดที่ หนึ่งพัน ถึง สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับประหยัดน้ำมันนะครับสิบสองกิโลเมตรต่อลิตรนี่คือข้อดีของ Toyota Majesty นะครับ ออปชั่นให้มาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง ยู เอส บี ที่เสียบอยู่ด้านหลังจุดต่างๆนะครับ เพราะนั้นให้มาครบนะครับ เพราะนั้นเองเวลาเดินทางนี่สะดวกสบายมาก ที่วางขวดน้ำที่วางแก้วอยู่ที่แผงประตูนะครับ รวมไปถึงแอร์ด้านหลังที่เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ แล้วก็มีช่องแอร์ทุกเบาะนะครับ ทุกแถวเลยไม่เป็นแถวหนึ่งแถวสองแถวสาม นี่คือความสะดวกสบายที่ Majesty มีให้นะครับ ลายไม้ด้านหลังเพิ่มความหรูหรานะครับ ประตูไฟฟ้าสองฝั่งเนี่ยชอบอย่างนึงคือประตูไฟฟ้าของโตโยต้าเนี่ยเขา smooth มากนะครับ สีดำนะฮะไม่มีรอยไม่มีตำหนิสีเดิมทั้งคันนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะเวลาเปิดนี่ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเห็นว่าฝาท้ายเขาค่อนข้างจะกว้างมากเพราะรถเขาคันสูงนั่นเองนะครับอ่ะเห็นไหมมันจะดีดหน้าผมเห็นไหมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยฝาท้ายที่กว้างใหญ่อย่างเงี้ยนะครับทำให้อ่าเวลาเปิดนี่ต้องมีจังหวะดีๆนะครับ แล้วก็ถ้าคนตัวเตี้ยเองก็อาจจะดึงไม่ค่อยถึงนะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า เป็นฝาท้ายที่ธรรมดานะครับ แต่ก็สามารถติดตั้งโช้คไฟฟ้าที่สามารถปิดเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับ ด้านหลังเองนะครับ ก็ถือว่าเบาะนี่ให้มาเยอะ แต่มีข้อเสียนิดนึงนะสำหรับผมที่ใช้อยู่คือเบาะแถวสุดท้ายเบาะที่เป็นแถวสี่นี่ค่อนข้างจะแคบนิดนึง เวลาเราเดินทางไกลนะครับอ่าจริงๆหกที่นั่งจะดีมากสอง สอง สอง หกที่นั่ง ด้านที่สี่เองเนี่ยนะครับ แถวสี่สี่แถวด้านหลังนี่นะครับอ่าสี่ที่นั่งด้านหลังนี่ค่อนข้างจะแคบนิดนึงเราต้องขยับเบาะแถวสองเข้าไป มันจะทำให้เรานั่งสะดวกสบายได้ แต่ถ้าเอ่อเราไม่ขยับเบาะแล้วเป็นผู้ใหญ่หมดแถวสุดท้ายก็จะค่อนข้างจะแน่นไปสักนิดนึงนะสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งครับ รุ่นนี้คือเขามีม่านรอบคันนะอ่าถ้าถ่ายให้ดูนะครับว่าม่านเห็นไหมครับมีม่านม่านด้านหลัง ไม่ไฟฟ้านะครับ เป็นม่านที่สามารถเอ่อปรับขึ้นลงได้นะครับ จริงๆมีมีฟิล์มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นความเป็นส่วนตัวแล้วก็กันแสงได้มากยิ่งขึ้นนะครับเขาก็จะมีม่านให้รอบคันนะครับ นี่คือ ข้อดีนะครับ จุดขายจุดเด่นของ Majesty นะครับ เราสามารถเลื่อนเบาะนะครับ เลื่อนเบาะเพราะนั่นเองแถวที่สองแถวที่สามความเป็น วี ไอ พี เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย นี่คือข้อดีนะครับ ความหรูหราที่ทำไม Majesty ถึงครองใจตลาดคนใช้รถนะครับ คนรักรถถึงราคาดีนั่นเองนะครับปกติขายล้านหกเก้าวันนี้เหลือแค่ล้านสี่เก้านะครับ โอเค คันแรกผ่านไปมาดูคันที่สองครับนะจริงๆแอบเชียร์แอบเชียร์ Staria นะ Staria ถือว่าเป็นมวยรองนะฮะ เป็นมวยรองถ้าเทียบกับ Toyota Majesty แต่ผมชอบที่ว่าสมรรถนะในการขับขี่ ผมเคยใช้รุ่นนี้เดินทางจากกรุงเทพนะอุบลราชธานีระยะทางอยู่ประมาณหกร้อยกิโลเมตรครับผู้ชมครับ ขับนะไปธุระที่กรุงเทพก่อนประมาณเกือบร้อยกิโลนะครับ และขับมาที่อุบลด้วยนะครับ รวมระยะทางอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกิโลกลับมาถึงอุบลน้ำมันถังหนึ่งยังเหลือครับ นี่คือความประหยัดที่ผมบอกว่าความคุ้มค่าที่แอบเชียร์มวยรองอยู่ หน้าตาก็อาจจะดูล้ำนะฮะดูทันสมัยนะบางคนบอกว่าเหมือนเหมือนหม้อหุงข้าวนะหม้อข้าวรุ่นใหม่ก็คล้ายๆเงี้ยไฟหน้าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาออกแบบมาได้ล้ำยุคมากนะครับสำหรับ HYUNDAI STARIA ออปชั่นจับจัดครบจัดเต็มนะเนี่ยมีกล้องด้านหน้าด้วยนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับอยู่ด้านหน้านะครับรถคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวนะเป็นรถเพื่อนผมเหมือนกันคันนี้นะประวัติดีมากใช้รักษาชอบรถนะครับเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนรถนะครับ เครื่องยนต์ ดีเซลคอมมอนเรล เทอร์โบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองสเปคคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าออปชั่นเองก็ไม่ได้ พูดง่ายไม่ได้เป็นรองแบรนด์โตโยต้านะนะครับและคันนี้เลขไมล์น้อยกว่าด้วยคันเมื่อสักครู่โตโยต้าไมล์สองแสนสองนะครับหลายท่านจะสงสัยว่าคันคันนั้นทำไมราคาถูกนะผมบอกจุดด้อยต่อเลยนะว่าคันนั้นไมล์มันค่อนข้างจะเยอะคือไมล์สองแสนสองหมื่นห้าพันกิโลนะครับถ้าเป็นคันก่อนเราขายเป็นล้านเจ็ดเก้าเพราะมันไมล์มันสองหมื่นกิโลนะครับแต่คันนั้นไมล์มันค่อนข้างจะเยอะก็เลยขายถูกมาขายตามสภาพไมล์แท้ไมล์จริงอย่างแน่นอนนะครับส่วนคันนี้นะครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันกิโลรถใหม่คันนี้แพงกว่าโตโยต้านะโตโยต้าหนึ่งล้านแปดเก้าเก้าตีไว้ล้านเก้าคันนี้รถใหม่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทตีกลมๆคือสองล้านนะครับ HYUNDAI Staria รุ่นนี้ตีกลมๆคือสองล้านเครื่องยนต์เป็นดีเซลคอมมอนเรลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สองจุดสอง ลิตรนั่นเองแรงม้าก็เหนือกว่านะโตโยต้าหนึ่งร้อยหกสิบสามคันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิด แรงบิดโตโยต้าสี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรคันนี้สี่ร้อยสามสิบเอ็ดนิวตันเมตรนะครับแล้วก็ ศูนย์ถึงร้อยโตโยต้า สิบห้าจุดเจ็ด นะผมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่แต่คันนี้ สิบสองจุดหนึ่งหก สิบสอง หนึ่งจุดหก วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเองตัวนี้เร็วกว่าอาจจะน้ำหนักรถที่เบากว่านั่นเอง top speed โตโยต้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ฮุนไดนะครับ Staria คันนี้ทำได้ดีถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสุดท้ายก็คือการบริโภคน้ำมัน นะครับโตโยต้าได้ สิบถึงสิบสอง กิโลคันนี้ได้ถึง สิบสามจุดหกสี่ กิโลเมตรนะครับต่อหนึ่งลิตรเพราะนั้นความประหยัดเหมือนที่ผมบอกว่านี่คือจุดขายที่ HYUNDAI Staria เขามีนั่นเองนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าเห็นแล้วความล้ำทันสมัยของเขานะครับล้อแม็กสองสามห้าหกสิบขอบสิบแปดนะครับยางนี่ผมถือว่าให้คะแนนเท่าๆกันนะเพราะโตโยต้าขอบสิบเจ็ดแต่ฮุนไดให้มาสิบแปดเลยนะครับนะเต็มซุ้มมาเลยประตูไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะ smooth เหมือนกัน นะครับที่นั่งนะที่นั่งก็อาจจะดูแตกต่างดูด้านหน้าก่อนแล้วกันนะก่อนจะไปด้านหลังนะครับด้านหน้าผมผมก็ชอบมากๆนะ เบาะไฟฟ้าเหมือนกันไม่ได้แตกต่างนะท่านผู้ชมครับ multifunction พวงมาลัยให้เหมือนกันจอกล้องถอยทุกอย่างให้มาครบนะครับสิ่งที่ชอบในฮุนไดอีกอย่างหนึ่งคือ blind spot นะครับเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับนะเราจะขึ้นที่หน้าจอเลยเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวให้ให้ดูนิดนึงนะโอเคแต่ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ โอเคอ่ะทัดส่องเข้ามาดูครับนี่คือหน้าปัดนะหน้าปัดเขาเป็นดิจิตอลนะแต่ทรงดูเหมือนอนาล็อกนะแต่จริงๆเป็นมันเป็นดิจิตอลเห็นไหมครับ อ่าไอ้นี่เราเปิดประตูไว้มันก็เลยเห็นอยู่รถข้างๆส่วนเลี้ยวซ้ายปุ๊บอ่ามันจะอยู่ฝั่งโน้นละเห็นไหมฮะนี่คือ blind spot นะครับกระจก อ่าเวลาเลี้ยวๆนะฮะ อ่าหน้าปัดเนี้ยจะเห็นกระจกมองข้างให้เลยว่าด้านข้างรถเราคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ฮุนไดเองเขาจัดให้ครบมากแล้วก็มีกล้องรอบคันนะฮะเป็นวิวเบิร์ดเสียงเครื่องนิ่มเสียงเครื่องดีนะต้องบอกว่ามาตรฐานของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ body โครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์เกียร์ส่งกำลังนี่สมบูรณ์ครบสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะอ่ะเบาะเห็นแล้วว่าไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแอร์บวกแอร์แบ็กให้มาครบเช่นกันต่อมาในเรื่องเบาะหลังนี่เห็นความแตกต่างนะครับ โตโยต้าก็จะเห็นว่าสอง สอง สองแต่ตัวนี้สอง สาม สอง สามอ่าเห็นไหมฮะแต่แตกต่างกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นเอง เบาะแถวนี้นะอาจจะไม่ใช่เหมือนเป็นเบาะ วี ไอ พี เหมือนโตโยต้าแต่เป็นเบาะแถวสาม สาม สามที่นั่งนะครับแล้วก็สามารถปรับเอนได้นะครับไม่มีที่เท้าแขนนะเพราะความเป็น วี ไอ พี อาจจะสู้โตโยต้าไม่ได้แต่ตัวนี้สามารถทำเป็นโต๊ะรองนั่งได้นะอาเจตไปลองเปิดทางโน้นสิลูกนะแล้วปรับเบาะลงตัวนี้เป็นสามารถทำเป็นโต๊ะรองนั่งเขียนหนังสือได้นะครับน้องผมใช้อยู่เขาก็ไปทำเป็นเหมือนกับคล้ายๆโต๊ะนะขยับตรงนี้มาอ่า วางลงครับขยับไปด้านหน้าลูกด้านหน้าลูกขาไอ้ไม่ใช่ด้านหน้าครับลูกพี่ด้านหน้าเออแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าเห็นไหมสามารถเป็นโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าวก็ยังได้เลยเนี่ยเนี่ยเขาชอบอย่างนี้นะฮะอ่าเอาเลื่อนเบาะด้านหน้ามีอีกลูกแถวนั้นนั่นเลยฮะเห็นไหมครับสามารถเลื่อนมาได้นะมีแอร์แอร์ด้านบนด้านล่างนะครับอ่าด้านบนก็มีทุกแถวเลยถอยไปนิดนึงลูกให้มันกว้างๆนิดนึงเออดันให้มันกึกเลยถอยปึ๊บเออนั่นแหละเห็นไหมครับนี่คือ สิ่งที่ ฮุนไดมีมาให้ เหมือนเป็นโต๊ะทำงานมาด้วยนะมีที่เท้าแขนให้นะลองเอาที่เท้าแขนลงซิสองฝั่งเลยนะเพราะนั้นความเป็น วี ไอ พี ของเขาจะไม่ได้อยู่แถวแถวหน้าแล้วไม่ได้อยู่แถวที่สองแถวสองแล้วเป็นแถวที่สามซะมากกว่าเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเองนะฮะมันมีเอกลักษณ์ความแตกต่างที่เหมือนกันอาเจตขึ้นไปแถวที่สี่ในโลกแถวสุดท้ายแล้วเอานั่งเบาะเอาเบาะลงซิแล้วลองนั่งดูว่านั่งได้ไหมนะครับอ่าถอยไปก่อนครับเออแล้วก็ปรับเบาะถูกต้องนั่งลงฮะนั่งติดเข่าไหมครับ ติดไหมฮะนั่นคือความกว้างขวางสบายถ่ายเห็นหน้าคนดาราหน่อยเออนั่งติดไหมอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะแต่พื้นที่รองเล็กยังเหลือใช่ไหมเพราะนี่คนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบก็สามารถนั่งได้นะครับแต่ว่าด้านหลังไม่มีม่านอ๋อมีเหมือนกันด้านหลังก็มีนะโชว์โชว์ได้ที่นั่นแหละถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเองรถครอบครัวเหล่านี้เองจะมีม่านนะครับนอกจากฟิล์มอยู่แล้วก็จะมีม่านที่เป็นที่กรองแสงให้เพิ่มความเป็นส่วนตัวและก็ลดแสงในเวลาการเดินทางต้องนั่งรถนานๆนั่นเองนะนี่คืออขออนุญาตปิดนะฮะประตูไฟฟ้าสองข้างนะครับเป็นพื้นที่ เป็น option มาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมชอบอีกอย่างคือไฟท้าย นะไฟท้ายเขามันเป็นเหมือนตึก นะครับเป็นไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะเครื่องยนต์ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หรือ สองจุดสอง ลิตรดีเซลนะฮะ common rail ผมบอกแล้วว่าหนึ่งอัตราเร่งเขาดีกว่านะครับประหยัดน้ำมันเขาดีกว่าไอ้นี่ก็ยาวเหมือนกันนะครับเพราะรถเขาสูงนะเห็นไหมฮะ อ่า รถเขาสูง เบาะก็สามารถเลื่อนเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชมครับเวลาใส่ของใส่กระเป๋านะครับเราก็สามารถเลื่อนใส่กระเป๋าเลื่อนอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความสะดวกสบายที่ไม่ว่าจะเป็นฮุนไดเองหรือ Majesty ก็แล้วแต่นะครับเป็นรถคันใหญ่ที่เก็บของอำนวยความสะดวกเป็นครอบครัวใหญ่การเดินทางสิบเอ็ดที่นั่งได้สะดวกสบายมากและสิ่งที่เขาให้มาเลยนะฮะคือประตูหลังไฟฟ้าเห็นไหมครับ สามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้า นะครับ Staria Hyundai Staria นะโอเค อ่ะมาอ้อมมาที่นี่เลยจะมาสรุปนะครับว่าท่านผู้ชมเลือกคันไหนชอบคันไหนนะฮะหมัดต่อหมัดออปชั่นต่อออปชั่นอ่ากดปุ่มให้เรียบร้อยนะครับอ่ามา มาวัดกันด้านหน้าเลยนะครับรถสวยเดิมน็อตไม่เคยขยับทั้งสองคันนะครับเป็นรถมือเดียวทั้งสองคันนะครับท่านผู้ชมครับโอเค อ่ะมาสรุปคันนี้นะครับ คันนี้ราคา ราคามือสองเท่าไหร่นะครับเจดคันนี้
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ล้านสามเก้าเก้า
ใช่ครับ
ล้านสามเก้าเก้า นะ เอ่อล้านสามเก้าเก้าคันนี้ ล้านสี่เก้าเก้า นะครับล้านสี่เก้าเก้ากับล้านสามเก้าเก้านะคันนี้โปรโมชั่นได้ไหมคันนี้ ยังไม่ได้ดูเลยคันนี้ต้องขออภัยนะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าคันนี้ล้าน ล้านสามเก้าเก้า
ใช่ครับ
นะครับรถใหม่ซื้อแพงกว่านะรถใหม่ล้านเก้าเก้าเก้าตีไว้สองล้าน
ใช่ครับ
วันนี้เหลืออยู่เอาผมตีกลมไปล้านสี่แสนแล้วกันประหยัดไปหกแสนนะครับประหยัดไปหกแสนคันนี้ส่วนคันนี้รถครอบครัวยอดนิยมรถใหม่ล้านแปดเก้าเก้านะปกติขายล้านหกเก้าเหลือขายล้านสี่เก้าเท่าล้านห้า
ครับ
นะครับล้านเก้าเหลือล้านห้าประหยัดไปสี่แสนคันนี้ เอ่อ
สองล้าน
สองล้าน
เหลือล้านสี่
เหลือล้านสี่ประหยัดไปหกแสน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ประหยัดสี่นี่ประหยัดหก
ใช่
นะฮะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นแบรนด์รองด้วยความที่เป็นมวยรองแต่สเปคเหนือกว่าและที่สำคัญผมการันตีว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับก็ว่าขับมาจากกรุงเทพวิ่งเป็นร้อยกิโลกลับมาน้ำมันยังเหลือเพราะเขาอัตราบริโภคน้ำมันนะครับที่เขาเคลมไว้ก็คือถึงเอ่อเท่าไหร่ เดี๋ยวนะโตโยต้าสิบถึงสิบสองวันนี้เขาอยู่ที่ สิบสามจุดหก ไอ้นี่คือทั่วไปนะครับถ้าขับประหยัดนี่ครับเอาสักร้อยสิบก็อาจจะขยับไปถึงสิบห้ากิโลเมตร ต่อลิตรก็เป็นไปได้เพราะถ้าท่านสนใจคันไหนอยากได้คันไหนระหว่างแบรนด์ญี่ปุ่นจาก กับแบรนด์เกาหลีซึ่งเกาหลีเองฮุนไดนี่ขายดีมากทาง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 ยุโรปนะครับฮุนไดกับเกียร์เดี๋ยวผมเห็นในตลาดนี้นิยมกันมากนะแต่เมืองไทยก็อาจจะเป็นอ่าเป็นยังเป็นแบรนด์ที่อ่ายังตามโตโยต้าอยู่ในรถครอบครัวแต่เรื่องสมรรถนะเรื่องอ่าประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้เป็นรองนะครับทั้งทั้งสองรุ่นนี้นะครับสนใจคันไหนนะครับ โทรมาถามได้นะครับส่วนตัวผมคือศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า นะครับแอดไลน์มานะฮะทุกช่องทางของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับไม่จะเป็น Facebook YouTube นะครับ Line Official หรือแม้แต่ TikTok นะครับทุกช่องทางเรามีแอดมินคอยตอบให้ทุกท่านจะมาดูตัวจริงมาลองขับได้ที่ มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะทางไปอำนาจเจริญนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะดูรถอยากจะได้รถมีรถมาเปลี่ยนมา trade กันนะครับเราส่งรถให้ดูที่บ้านนะครับให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านนะครับตรวจสอบสภาพกันว่าเลขไมล์สภาพสวยดีเหมือนที่ผมได้เรียนทุกท่านไหมนะครับให้ศูนย์ตรวจดูก่อนให้ช่างตรวจดูก่อนว่ารถสวยแท้ไหมไม่แท้หรือเปล่านะครับรถดีถูกใจค่อยซื้อค่อยตัดสินใจไม่ถูกใจนะครับยินดีคืนเงินนะฮะรับประกันความพอใจนะครับเซ็นสัญญาถึงที่บ้านส่งรถถึงที่บ้านได้ทั่วไทยนะครับหรือมาที่อุบลราชธานีไม่จะเป็นเส้นช่องทางนั่งเครื่องบินมาที่สนามบินเราไปรับแค่ประมาณไม่เกินสิบนาทีนะบขสอยู่ใกล้ๆเองประมาณกิโลเดียวเองนะครับหรือขับรถยนต์ส่วนตัวมาทักไลน์มาปักหมุดมามาดูมาลองขับตัวจริงได้ทุกๆวันนะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามนะครับไว้มีรถเข้าใหม่ผมจะมารีวิวให้ท่านดูในทุกๆวันวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับที่ติดตามช่องทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับที่รับประกันความพอใจซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์รับประกันไม่ผิดหวังไม่ต้องวัดดวงขอบพระคุณครับสวัสดีวันสิ้นเดือนทุกท่านครับ